ไอเนี้ยผมว่า ตั้งแต่ คราวที่แล้วไปลองมาที่ Big Wing ธนบุรีในสนามเล็กๆอะครับเขา รู้สึกว่า มุมเลี้ยวนะครับกับความพลิ้วคล่องตัวเนี่ย ดีกว่าตัว 300 หรือ 500 เยอะเลย Lean Angle เนี่ยก็คือ สามารถแบบ ไอ้พับไปในโค้งอะได้มากกว่าด้วยอ่ะคันนี้คือปรับเป็นแบบ power เต็ม ไม่มี traction engine brake เต็มแล้วก็ ไอ้ความตอบสนองของคันเร่งเต็มนะครับใส่ทุกอย่างลุยหมดเลย ก็ จะได้ขึ้นไอ้ overpass ตรงนี้หน่อยนะครับ ขับจริงๆเนี่ยคือท้องมันหนักมากนะครับผมจำตัวเลขไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ก็ ดึงพอสมควรเลย ไม่ว่าจะเปลี่ยน แต่เปลี่ยนเกียร์เองยังไงมันก็สนุกกว่าแหละครับ ถึงเป็น DCT ก็กดเป็น manual ดึงได้ รู้สึกว่าเขา limit ไอ้ top speed มาให้ ถ้าเป็นของที่อเมริกาก็100ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นไทยก็น่าจะประมาณ160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ในเมืองขี่ยังไงก็ไม่ถึงอยู่แล้วก็Max Torque มาที่ 4,000 นิดนึง 4,500 4,700 จะไม่ได้ เนี่ยก็ มาละ ข้อดีที่ผมชอบDCT นะครับเป็นตัวเลือกหนึ่งเลยเนี่ยข้อเป็นจุดขายของ Rebel 1100 เนี่ยคือ ไม่ต้องมานั่งเลียคลัตช์ เพราะผมรู้สึกว่ามันปวดนิ้วมากถ้ายิ่งถ้าเผื่อเป็นพวกไอ้คลัตช์แข็งๆอ่ะอย่างพวก Sportster หรือว่าตัวพันต่างๆอะไรเงี้ยโอ้โห ปวดนิ้วมาก กลับบ้านนะแบบตื่นมาอีกวันนึงเนี่ยคือแบบแขนซ้ายนี่คือแบบ ไม่มีแรงอ่ะคือแบบโหปวดมาก พอเห็นว่าแบบ Honda ทำไอ้ 1100แล้วแบบโอ้มี DCT ด้วยก็แบบโอ้โหถูกใจเลย ก็เลยมาเนี่ย รวมๆแล้วถือว่ามุดไม่ยากมากนะครับก็แล้วรถมันเตี้ยด้วยขาก็แบบเนี่ยขาเอาขาเราเดินก็ได้ ยังไงขาก็ถึงก็อาจจะแบบถ้าใครไม่ชินกระจกก็ต้องระวังกระจกหน่อยแล้วกันแต่คือแฮนด์มันก็แฮนด์เตี้ยรถเตี้ยนะครับถ้า เจอกระบะอะไรเงี้ยมันก็มุดได้หมด มันก็อาจจะระวัง รถเก๋งธรรมดาเท่านั้นเอง เนี่ยก็มุดไม่ถือว่า ก็ไม่ค่อยยากนะครับมันกว้าง ดูสเปคแล้วเนี่ยความยาวความกว้าง width เนี่ยมันกว้างกว่าตัว500แค่เท่าไหร่อ่ะ10เซนเองมั้ง ก็คือถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ก็แบบบวก บวกซ้ายขวาอย่างเงี้ย ข้างละ 5 เซนจาก Rebel 300 500 เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะคือแบบ รับได้อะคือแม่งไม่ใหญ่มาก ผมไปลองตัว ไอ้ พวก Harley นะครับ พวก Sportster Iron เนี่ย 883 1200 48 อะไรพวกนี้มา Sportster ก็ พอๆกับเนี่ย พอๆกับ Rebel 500 นะครับ หมายถึงความกว้างเนอะ พอชินกับมันแล้วเนี่ย คิดว่ามาขับในเมืองก็ผมถือว่าไม่แย่มากนะ เนี่ย แล้วยิ่งเป็น DCT ด้วยเนี่ย ไม่ต้องเลียคลัตช์เลยเวลาเจอแบบเนี่ยสาทรเนี่ยสุขุมวิทสีลมอะไรเงี้ยถ้าเผื่อคุณต้องผ่านตรงนั้นเนอะ ผมเนี่ยยังไงต้องผ่านอยู่แล้ว สาทรสีลมพระรามสี่ เดี๋ยวมีสุขุมวิท ทองหล่อเอกมัยอะไรเงี้ยเนี่ยมุด ไม่ยากมาก มาปุ๊บปั๊บเนี่ย สบาย ก็ เดี๋ยวตอนนี้ลองอีกทีหนึ่ง แล้วค่อยไปคืนของ Big Wing พระราม3นะครับ ก็ต้องขอบคุณ Honda Big Wing พระราม3ที่ให้ ผมเอามา test นานหน่อยเนอะเบรกนะครับ สรุปแล้วเบรก เอาอยู่นะ ถือว่าโอเค ไม่ถึงกับว่าต้องกดแบบมิดเลยอะกดธรรมดาก็แบบเอาอยู่ ต้องไปเพิ่ม Engine Brake มันนะครับ ตอน setting อ่ะถ้าเผื่อคิดว่าเราจะขับแบบเคี่ยนมัน เบรกหน้าเบรกหลังโอเค ไอ โช้คให้มาเดิมก็โอเคนะครับ แบบเนี่ยผมผ่านเนี่ยโอ้พระราม3อะไรเงี้ยโช้คเดิมๆก็แบบโอเคนะ ถ้าเราไม่ได้แบบไปเทโค้งในสนามอะไรเงี้ย รวมๆแล้วให้ของให้มาดีเลย ก็ ถ้าถามว่าผมจะเปลี่ยนอะไรก็ น่าจะเป็นแฮนด์นะครับแฮนด์กับเบาะมี2อย่างเนอะเบาะนั่ง ผมว่าถ้าเปลี่ยนเบาะแต่งอะนั่งสบายได้อีก ถ้าเบื่อขับยาวๆด้วย แล้วก็ไอ้กระจกผมไม่ชอบเลยแม่งเหมือน300 500มองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันติดไหล่ เปลี่ยนแฮนด์เนี่ยเหมือนกับถ้าเราแขนสั้นนะ ถ้าคุณสูงไม่ถึงแบบ175อย่างเงี้ย แฮนด์เนี่ยเหมือนกับเราต้องเอื้อมอะ ต้องเอื้อมไปข้างหน้าเยอะเลย ส่วนตัวผมจะชอบให้แบบแฮนด์แบบ pull back อะคือโค้งเข้ามาหน่อย อย่างของ Vulcan S อะไรอย่างเงี้ย หรือของ Iron 1200อย่างเงี้ยให้มันแบบ ม้วนกลับเข้ามาหน่อย มันจะได้เราจะได้แบบไม่ต้องก้ม ไม่ต้องเอื้อมไปข้างหน้าเยอะ จะได้นั่งแบบหลังเกือบตรงอย่างเงี้ยครับ เนี่ยแล้วก็มี cruise control มาให้ด้วยก็แบบ ผมว่าแบบถ้าขับ นอกเมืองต่างจังหวัดออกทริปเนี่ยผมว่าสบายนะ มือขวาอย่างเดียวเลยกด cruise control ปล่อยได้เลยอย่างเงี้ย ก็ อัตราน้ำมันดูในสเปคเขาบอก 20 โลลิตรก็ไม่แย่มาก แต่เดี๋ยว ไว้ ต้องไป test อีกทีอะครับ 2 สูบ DCT ด้วยส่วนมาก DCT เขาจะกินน้อยกว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะที่ผม จำได้มาอดใจรออีกนิดนึงให้ของแต่งมาก่อนนะครับค่อยนั่นอีกที ก็โอเครวมๆแล้ว ชอบนะครับ เต็ม10นะสำหรับส่วนตัวนะผมให้ 9เลย โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ